สวัสดีค่ะ ดิฉันนงรักปัตเลอร์ นี่คือพื้นที่ของคนชอบอ่านและชอบแชร์ ที่จะทำให้คุณไม่ต้องหลบมุมอ่านหนังสืออยู่คนเดียว แต่จะชวนทุกคนมาฟังและสร้างแรงบันดาลใจในการอ่านไปพร้อมๆกัน กับหลบมุมอ่านค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังรายการหลบมุมอ่านทาง Thai PBS Podcast วันนี้ดิฉันจะร่วมพูดคุยกับคุณกว่าชื่นบางคมบาง บรรณาธิการของสำนักพิมพ์คมบาง ตอนนี้ต้อง ยกระดับสถานะของเธอขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะคะในฐานะที่เป็นบรรณาธิการซีไรต์สำหรับนวนิยายเรื่องกี่บาท ซึ่งเพิ่งจะได้รับรางวัลซีไรต์ปี 2567 ไป นอกจากนั้นแล้วก็เป็นบรรณาธิการหลักนะคะของสำนักพิมพ์คมบางด้วยหนังสือหลายๆเล่มของที่นี่ทุกเล่มนั่นแหละ ต้องผ่านมือเธอไม่ว่าจะเป็นงานเขียนของคุณชมัยพรแสงกระจ่างบางคมบางศิลปินแห่งชาติ ก็ต้องผ่านการดูแลนะคะของคุณกว่าชื่นด้วยเช่นเดียวกัน หนังสือที่ออกมาพร้อมกันกับนวนิยายเรื่องกี่บาทนั่นก็คือแมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จัก ดังนั้นเนี่ยสถานะของเธอก็จะขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนั่นก็คือเป็นบรรณาธิการของ2นวนิยายที่เข้ารอบช็อตลิสต์ซีไรต์นั่นก็คือกี่บาทของคุณประเสริฐศักดิ์ปัทมฤทธิ์แล้วก็แมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จักของคุณกล้าสมุทวณิช วันนี้เราจะร่วมพูดคุยกับคุณกว่าชื่นกันโดยเราจะมาคุยกันถึงในแง่ที่ว่าตอนนี้ในเรื่องของงานเขียนวรรณกรรมไทยต่างๆนะคะว่าสำนักพิมพ์คมบางเองได้มีส่วนในการสนับสนุนหรือว่าเปิดพื้นที่อย่างไรบ้างก่อนที่เราจะไปพูดคุยถึงการทำงานบรรณาธิการของคุณกว่าชื่นบางคมบางนะคะเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันสำนักพิมพ์เองก็จะมีหนังสือส่วนหนึ่งที่เป็นหนังสือแปลวรรณกรรมของทางรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ เราก็จะคุยเรื่องประเด็นหลักๆใช่ไหมคะที่เกี่ยวกับการทำงานของสำนักพิมพ์ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าอย่างในคำนำนวนิยายทั้งสองเล่มเนี่ยทางสำนักพิมพ์คมบางเองก็จะพูดถึงในแง่ที่ว่าได้คำนึงถึงการเปิดพื้นที่ให้กับตัวงานวรรณกรรมของไทยด้วยเพื่อจะได้เป็นการต่อยอดแล้วก็เป็นการพัฒนาหรือว่าทำให้กลุ่มคนอ่านเนี่ยได้เปิดบริบทในพื้นที่งานเขียนสร้างสรรค์ของนักเขียนไทยด้วยอะค่ะอย่างเช่นมันก็จะมีโครงการอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นมาหรือโครงการที่เป็นการเปิดคอร์สการเรียนเกี่ยวกับการเขียน
ค่ะ ค่ะ เอากว้างๆก่อนดีกว่านะคะคือถ้าให้เรามองนะปัจจุบันเนี้ยนักอ่านเราไม่ได้มี จะบอกว่าไม่ได้มีเพิ่มขึ้นมาก แต่ก็ไม่ได้มีน้อยลง เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ว่าคนอ่านที่มีเพิ่มขึ้นเนี่ย เขาก็จะอ่านวรรณกรรมที่หลากหลายขึ้น เพราะโลกสมัยเนี้ยมันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะ มีวรรณกรรมแปล มีวรรณกรรมญี่ปุ่น เด็กเดี๋ยวนี้จะชอบอ่านเรื่องญี่ปุ่น เรื่องสืบสวนสอบสวน เรื่องคดีฆาตกรรม อะไรพวกนี้นะคะ ซึ่งโอเคเราไม่ต้องไปช่วยสนับสนุนเพิ่มก็ได้ เพราะว่าเขาเป็นที่นิยมอยู่แล้ว แต่ว่าวรรณกรรมไทยเนี่ยมันเหมือนกลายเป็นสิ่งที่ ถูกมองว่าอาจจะถูกมองว่าเชย ถูกมองว่ายาก ถูกมองว่าอะไรหลายๆอย่างนะคะสำหรับเด็กๆเนาะไม่ตื่นเต้น หรือบางคนก็บอกว่า ยาก ถ้ามีแปะป้ายรางวัลก็ยากอีก อ่านยากจังอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าจริงๆวรรณกรรมไทยเนี่ยมันมีมากมายหลากหลาย หลายประเภท แล้วก็ไม่ใช่ว่ายากขนาดนั้นก็มีแบบง่ายแบบอย่างที่อ่านเบาๆก็มีนะคะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้รับการพูดถึงเอาอย่างนี้ดีกว่า เช่นสื่อก็อาจจะพูดถึงน้อยหน่อย หรือว่าในโลกโซเชียลเนี่ยก็จะแทบไม่ค่อยพูดถึงวรรณกรรมไทยพูดน้อยนะคะ ทีนี้มันก็จะเกิด จะบอกว่ามีช่องว่างหรือมีอะไรก็ได้นะคะ เช่นในเรื่องของ งานวรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์ที่พอออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีที่จะขายหรือไม่มีคนพูดถึงไม่มีคนเอาไปจำหน่ายหรืออะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ต้องพิมพ์เองในจำนวนน้อยอย่างเงี้ย ในส่วนของคมบางเนี่ย ในต้นปีเนี่ยเราก็คิดว่าปีนี้เราอยากทำวรรณกรรมไทยให้มันเป็นที่รู้จักหรือว่าจะไม่ใช่เป็นที่รู้จักเหมือนอยากส่งเสริมคนที่ทำงานวรรณกรรมไทยให้มันมีพื้นที่มากขึ้น ทีนี้การส่งเสริมมันมีอะไร เราก็ต้องบอกว่าเราก็อิงกับโครงการหลายๆอย่างที่เราทำขึ้นก่อนหน้านั้นนะคะ อันแรกคือโครงการของอาจารย์ชมัยพรนี่แหละ ก็คือ Writer Seed ซึ่งเป็นโครงการประกวดต้นฉบับ จะว่าประกวดเป็นโครงการประกวดต้นฉบับนี่แหละ ก็คือให้คนเรียนรู้เรื่องการเขียนผ่านเพจ Writer Seed นะคะ ในขณะเดียวกันก็เปิดให้ส่งผลงานเข้าประกวด เพราะฉะนั้นมันจะมี2ส่วนคือเรียนรู้ให้ความรู้เรื่องการเขียน คือเป็นคลิป เป็นไลฟ์ แล้วก็มีการเผยแพร่ในสื่ออื่นๆ ก็คือในแพลตฟอร์มทั้ง YouTube ทั้งตัว Facebook Page นะคะ ทีนี้มันก็จะเป็นองค์ความรู้ที่เกี่ยวกับการเขียนสำหรับคนอยากเขียน แต่เราก็เปิดรับต้นฉบับเพื่อประกวด แล้วจะมีนวนิยาย มีเรื่องสั้นบทกวี แล้วก็ล่าสุดคือนวนิยาย อันเนี้ยก็เราจะมองเห็นแล้วว่าคนที่อยากเขียนหนังสือเนี่ยเยอะมากนะคะ คนที่ส่งโครงการเนี่ย มันมีเป็นร้อยๆนะคะแต่ละครั้งทำมาก็เป็นโครงการครั้งที่5แล้วอะค่ะทีนี้อันนี้เรื่องหนึ่งเรื่องที่2คือเรื่องของการฝึกอบรม ซึ่งคมบางเราเปิดเป็นการสอนการเขียนโดยให้อาจารย์ชมัยพรเนี่ยเป็นวิทยากรหลักนะคะ เน้นเรื่องการสอนเพื่อเขาเรียกว่าสร้าง ปลุกเร้าสร้างความอยากเขียนคือมนุษย์ทุกคนมีเรื่องที่อยากเขียนอยู่แล้วทีนี้การที่มาอบรมกับอาจารย์ชมัยพรก็คือจะได้เพิ่มวิธีเทคนิคกลวิธีต่างๆหรือความเข้าใจต่างๆในการถ่ายทอดข้อมูลที่อยู่ในลิ้นชักความทรงจำของตัวเองหรือยังไงก็ตามเอามาเป็นเรื่องซึ่งจะเป็นเรื่องสั้นนิยายบทกวีอะไรก็ได้
ซึ่งเราก็จะเห็นนะคะว่าทางสำนักพิมพ์เองก็มีการสื่อสารกับกลุ่มคนข้างนอกโดยการจัดตัวกิจกรรม ในรูปแบบของการเปิดอบรมการเขียนการจัดประกวดและยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือการสร้างสื่อที่เป็นองค์ความรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจอยากที่จะเขียนหนังสือ ทีนี้มันก็จะไปสู่ในส่วนของที่เป็นสำนักพิมพ์ล่ะ เราเปิดพื้นที่ตรงนี้แหละให้กับผู้คนได้เข้ามาเรียนรู้ในตรงนี้แล้วเราได้เห็นว่ามีคนพร้อมที่อยากจะเขียนจำนวนมาก สำนักพิมพ์ทำอย่างไรต่อไปคะหลังจากนั้น
คือสำนักพิมพ์เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานของกระบวนการทั้งหมดที่เล่ามานะคะเพราะว่า เราเองก็ไม่ได้ว่าใหญ่ขนาด ที่ว่าจะมีกำลังที่จะแบบจัดพิมพ์งานของทุกคนอันเนี้ยก็ไม่ได้มีกำลังมากขนาดนั้นแต่เราก็จะส่งเสริมให้เขาสามารถไปในที่อื่นได้อย่างบางคนเขามีที่ที่จะ รับ ผลงานของเขาอยู่แล้วก็มีนะคะแต่ในส่วนของเราเนี่ยมันจะมี2ส่วนคือส่วนที่ เราหยิบผลงานที่น่าสนใจขึ้นมาตีพิมพ์และส่วนที่เรียกว่าเหมือนกับทำงานร่วมกันลงทุนร่วมกันกับคนที่อยากจะมีหนังสือเป็นของตัวเองอันนี้ก็จะมีนะคะคือเขาจะ เหมือนลงทุนพิมพ์เองแต่ว่าเราจะช่วยเรื่องการผลิตทั้งหมดคือเขาก็ช่วยลงทุนส่วนเราก็จะช่วยในเรื่องการประชาสัมพันธ์ทั้งหมดแต่ว่าการขายของก็คือเป็นสิทธิ์ของ นักเขียนเลยอันนี้ก็เหมือนเราเป็นผู้แนะนำและดูแลนะคะ ก็จะมีหลายๆเล่มที่ได้รับความไว้วางใจนะคะอย่างเรื่องรักยืนใจของคุณอรุณีนะคะเรื่องตำนานใจในคลองนะคะก็ของคุณสุขสันต์อันนี้ก็จะเป็นการร่วมทุนกันแต่ว่าถามว่าการทำงานแตกต่างกันไหมไม่แตกต่างเลยค่ะเพราะว่าเราดูต้นฉบับอย่างละเอียดเหมือนกับทำงานหนังสือลูกเหมือนเป็นลูกของคมบางแท้ๆเลยเหมือนกันไม่ได้มีลูกด้อยลูกน้อยกับเขานะคะทำงานเหมือนกันหมด
อืม
ในขณะเดียวกันส่วนที่เป็นของสำนักพิมพ์จริงๆก็คือผลงานที่เราดึงมา รู้สึกว่าเล่มนี้เราอยากพิมพ์เล่มนี้จะต้องได้พิมพ์ก็จะมี เรื่องกี่บาทนะคะที่ของคุณประเสริฐศักดิ์คือตอนอ่านต้นฉบับครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันต้องพิมพ์เรื่องนี้มันต้องพิมพ์เพราะว่ามันสนุกมากอันนี้ตอนครั้งแรกนะคะ
อืม อืม
ส่วนของคุณกล้าสมุทวณิชเนี่ย ก็เราไม่ได้พิมพ์เรื่องที่ได้รางวัลของ Writer Seed นะคะคุณกล้าได้รางวัลของ Writer Seed เราไม่ได้พิมพ์เล่มนั้นเพราะว่ามีคนพิมพ์แต่ว่าเราก็ไปขอดูต้นฉบับพอดีว่าได้รับต้นฉบับอีกเล่มหนึ่งซึ่งก็คือแมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จักแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันคนละแบบกับกี่บาทเลยนะคะถ้าให้พูดเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องคนละแบบกัน เป็นเรื่องคนละแนววิธีคนละอย่าง แต่ว่ามันมีจุดเด่นที่แตกต่างกันที่เรารู้สึกว่าโอเคอันนี้เด่นแบบนี้อันนี้เด่นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราพิมพ์นะคะถ้าพูดถึงตัว ระบบการอ่านหรือว่าการสร้างสรรค์งานวรรณกรรมหรือสำนักพิมพ์หรือหนังสือนักอ่านในณปัจจุบันนี้เราก็คิดว่า หนังสือเนี่ยนอกจากวรรณกรรมแปลวรรณกรรมอื่นๆที่มันเยอะแยะไปหมดนะตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีเรื่องที่เราคิดว่ามันดีน่าสนใจมันก็ควรจะมีออกไป ดังบางสำนักพิมพ์เนี่ยเขาทำวรรณกรรมไทย ที่สามารถเด่นขึ้นมาอย่าง PS นะคะสำนักพิมพ์ PS ก็จะทำงานวรรณกรรมไทยเป็นหลักเลย และเป็นแนว PS ก็คือเรียกว่าเป็นแนวที่เป็นรุ่นใหม่หน่อย ถ้าเป็น นวนิยายวายก็จะมีสำนักพิมพ์ที่เน้นเรื่องวายไปเลยซึ่งมีแฟนเหนียวแน่นมากนะคะ มีนักอ่านที่แบบพร้อมเปย์อะเยอะแยะเลยแต่คมบางอะอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงกลางอะอยู่ตรงกึ่งเก่ากึ่งใหม่อะค่ะ
เราก็จะเห็นว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยคมบางเนี่ย คุณกว่าชื่นได้เล่ามาแล้วว่ามันเห็นการเติบโตของคมบางว่ามันมีจารีตขนบของความเป็นคมบางอยู่ในตัววรรณกรรมที่มันออกไปแล้วก็มีตัวส่วนที่เป็นวรรณกรรมคลาสสิก เราจะมาคุยถึงจุดเปลี่ยนที่มันทำให้เราเปิดออกไป มีตัว อีกรูปแบบหนึ่งเป็นตัวเลือกให้กับกลุ่มคนอ่านของสำนักพิมพ์เราเองเกิดขึ้นมาจริงๆเราอยากถามไปถึงในแง่ที่ว่าเราสนใจในเรื่องของอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นการลงทุนร่วมน่ะว่า ขั้นตอนมันเนี่ยคือทางสำนักพิมพ์เองเปิดให้แต่ละคนส่งเข้ามาไหมหรือว่าคนที่จะส่งมาได้เนี่ยต้องมีขั้นตอนยังไง
เอาเรื่องลงทุนร่วมก่อนใช่ไหมคะคือนักเขียนเนี่ยบางคนเนี่ย เขาพร้อมที่จะพิมพ์อยู่แล้วนึกออกไหมคะ คือเขาไม่ได้เขาพร้อมว่าเขาพร้อมจะพิมพ์แหละแต่เขาไม่รู้จะทำยังไงกับต้นฉบับกองเนี้ยค่ะอันเนี้ยเราช่วยทำกับต้นฉบับกองนี้ของเขาได้แล้วให้เขาส่งต้นฉบับมา แล้วเราจะคุยว่าโอเคต้นฉบับของเขาอ่ะมันจะประมาณนี้มันควรจะมีรูปนะมันควรจะอย่างงี้อ่ะเขาอยากให้เราทำอะไรเราทำหมดเลยใช่ไหมเราทำปกให้ทำรูปให้นี่หรือมีคนทำรูปให้เพราะว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอย่างเงี้ยก็ได้ บอกเรามาให้เราทำแล้วเราก็ วางขั้นตอนให้หมดเขาก็มีความพร้อมในเรื่องการพิมพ์การผลิตทั้งหลายทั้งระบบเขามีความพร้อมเพียงแต่เขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง อันนี้เราทำให้ได้ หมดเลยก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
ทีนี้มันก็มาสู่ที่ว่าจุดเปลี่ยนของเราแหละที่เราจะเปิดพื้นที่ของวรรณกรรมสร้างสรรค์
ส่วนจุดเปลี่ยนของตัวเราเนี่ยความที่เราทำทั้งหลากหลายนะคะคือเราทำหมดแหละ จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่ว่าเนื่องจากนิตยสารมันตายไปแล้วมันไม่มีหน้าพื้นที่นิตยสารแบบนั้นอีกต่อไปแล้วนะคะคนอ่านของเราเนี่ยคือเขาต้องยอมรับว่าคนอ่านของคมบางส่วนหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่อะอยู่ในนิตยสารเช่นสกุลไทยขวัญเรือนนะคะเพราะฉะนั้นพอนิตยสารมันไม่อยู่แล้วเนี่ยความเป็นคมบางที่มันเคยเป็นงานเขียนในขนบแบบนั้นน่ะ มันก็ขาดช่วงไปมันจะติดต่อสื่อสารกับคนได้ไม่ถึงคนอ่านกลุ่มนั้นและหรือคนอ่านกลุ่มนั้นเองก็หายเริ่มสูญหายไปต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งก็อายุมากก็มีนะคะเราก็มองเห็นว่าคนอ่านของเราอ่ะมัน ลดลง และมันเชื่อมไม่ถึงกันบางคนเขาไม่เล่นโซเชียลไงคะเขาก็อ่านหนังสือเล่มอ่ะเขาอ่านในโทรศัพท์ไม่เห็นเขาไม่เล่นเขาไม่เคยเห็น ไม่เคยดู Facebook อะไรอย่างเงี้ยให้ลูกทำให้อ่ะก็มีอย่างเงี้ยค่ะ มันเชื่อมกันไม่ถึงเราก็คิดว่าเราจะต้องมีผู้อ่านใหม่ๆเกิดขึ้นในขณะเดียวกันเราไม่ได้ทิ้งผู้อ่านดั้งเดิมของเราเราก็พยายามที่จะสื่อสารการอบรมเนี่ยเป็นการสื่อสารไปถึงกลุ่มผู้อ่านเก่าๆของเราบางคนได้ด้วยในส่วนที่เป็น วรรณกรรมรุ่นใหม่ที่เราจะหานักอ่านใหม่ๆเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูว่าคนอ่านมันมีแบบไหนกันบ้างเราจะไปเล่นตลาดวัยรุ่นขนาด PS เลยเราก็อาจจะไม่ถนัดแล้ว PS เขาก็เก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะเราจะไปเล่นตลาดแบบY ก็ต้องยอมรับอีกว่าไม่ถนัดอีกเหมือนกัน ก็มีคนที่เขาเก่งกว่าอยู่แล้วหรือ light novel อันนี้เราก็มองอยู่ว่า light novel น่าสนใจแต่มันต้องใช้เวลาในการศึกษาอีกนิดนึงว่าอุ๊ย light novel ที่สนุกที่คิดว่าจะออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงแต่สิ่งที่เราเก่ง ต้องบอกว่าเก่งเราทำมานานก็คือวรรณกรรมที่เป็นในเชิงขนบอย่างนี้แหละวรรณกรรมเชิงสร้างสรรค์อย่างนี้แหละที่วรรณกรรมที่ยังมีเทคนิคในการเขียนที่ซับซ้อนจะบอกว่ายากก็ได้จะบอกว่า ต้องวิเคราะห์ก็ได้ไอ้แบบเนี้ยเราจะถนัดหรือเรื่องที่มีความจริงจังมีความ มีแก่นมีสารที่หนักแบบเนี้ยเราเก่งอ่ะเราบอกได้ว่าจะบอกว่าเราเก่งบอกว่าเราถนัดมากกว่าเรารู้สึกว่างานแบบเนี้ยมีเนื้อมีหยิบจับอะไรมามีก้อนอยู่อ่ะแต่ว่าเราสามารถที่จะทำมันออกมาเป็นเล่มได้เราชอบงานแบบนี้มากกว่างานเชิงสร้างสรรค์มีขนบนิดๆแต่ไม่ได้แปลว่าเชย
อืม
ของพวกนี้มันไม่เชยนะคะมันอยู่ที่วิธี ต่างๆรวมทั้งวิธีเขียนของนักเขียนด้วยเพราะฉะนั้นตอนแรกสุดที่เราตัดสินใจพิมพ์งานเนี่ยเหตุผลเราคำเดียวคือคำว่าสนุก
อืม
เพราะว่าเราคิดว่างานสร้างสรรค์ไม่ได้แปลว่าจะต้องยากและน่าเบื่อ งานสร้างสรรค์สนุก มันก็มีเยอะแยะงานสร้างสรรค์ไม่ต้องปีนบันไดอ่านก็ได้งานสร้างสรรค์ไม่ต้องซีเรียสขนาดที่ ตีลังกาแบบหลายรอบแล้วรู้สึกว่าอินมากเลยแต่ว่าคิดหลายซับซ้อนมากอันนี้บางทีเราก็รู้สึกว่ามันก็อาจจะ ไม่สนุกไงเราอยากให้ความสนุกนำแล้วไอ้ความสร้างสรรค์ตีลังกาอ่านเนี้ยมันจะแทรกอยู่ในตัวเนื้องาน อันนี้คือสิ่งที่เราคิดเนาะเป็นโจทย์ของเราว่า ถ้าเราจะพิมพ์งานใหม่ๆออกมาเนี่ยเราอยากให้มันคือสนุกพอเราอ่านแล้วหุ้ยเราชอบจังตบมือสนุกอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกยังไง
อืม สำหรับดิฉันเองนะสองเล่มอย่างกี่บาทกับแมลงอายุสั้นที่เราไม่รู้จักมันก็เริ่มต้นจากความรู้สึกที่ทางคุณกว่าชื่นได้ตั้งโกไว้อะว่ามันต้องอ่านสนุกก่อนเพราะพอความที่อ่านสนุกแล้วเนี่ย
เราอยาก ค่ะ ค่ะ อืม
หน้าต่อหน้ามันจะไปเอง ความเพลินมันจะเกิดขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากอ่านจบอะเอ้ยใครจะมาวิเคราะห์ตีความอย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่
เข้าถึงง่ายจับต้องได้มีความรู้สึกร่วมบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับตัวเราซึ่งสองเล่มนี้มันให้บรรยากาศโดยโทนแบบนั้นโอเคแม้ว่าเรื่องของคุณกล้านี่มันจะมีมันซ้อนกันอยู่ตอนแรกอ่านก็ยังงงๆอยู่นิดนึงว่าเอ๊ะ
ใช่ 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 ใช่มันซ้อน ใช่มีความซ้อนอยู่
ตกใจ ตรงไหนของใครยังไงใช่ไหม <laughs> เราก็แบบอ๋อพออ่านไปเรื่อยๆอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ใช่
ซึ่ง
แต่มันสนุก
มันสนุกเพราะว่ามันชวนให้
ใช่
คือมันต้องไปอ่ะให้ด้วยจนจบเพราะว่าอยากรู้ไง
ใช่มันมีความ
เขาเล่นกับความรู้สึกอยากรู้ของเราว่าเฮ้ยใค่รอ่ะ
ใช มันมีความ
ยังไงอ่ะ
สงสัย มันมีความอึมครึม มันมีความเหนือจริง มันอยู่ในเรื่องเดียวกันหมดเลย
อืม
งานของคุณก้าเล่มเนี้ยมันอยู่ในเล่มเดียวกันหมดเลย
อืม
มีเทคนิค มีความซับซ้อน
อืม
คือมันจะต่างจากกี่บาทตรงที่การกี่บาทจะเล่าเรื่องไม่ซับซ้อน
อืมอืม
แต่อาจจะเล่าย้อนเล่าอะไรแต่ไม่ซับซ้อนแต่สนุก แต่ว่าของคุณกล้าแมลงอายุสั้นเนี่ยจะเล่าเรื่องซับซ้อนมาก
อืม
แต่ว่าพอเราจับมันติดอ่ะเราจะตามเลยเราต้องจับมันให้ติดก่อนทีแรกอะไรเงี้ยแต่สำหรับผู้ใหญ่บางคน
ก็ มันคุ้มนะมันสองเรื่องซ้อนอยู่ในเล่มเดียว <laughs> ดิฉันเหมือนกำลังอ่านอยู่
ใช่
2-3 เล่มอยู่ในเล่มเดียวใช่ไหม
สามเรื่องซ้อนอยู่รวมทั้งนิยายเล่มเล็กด้วยใช่
ใช่ใช่แล้วมันสนุกอ่ะ มันได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโดยพื้นที่เวทีเนาะของ
ค่ะ
shortlist อะปีเนี้ยมันจะมีความสนุกอะที่อยู่ในแต่ละเล่มนั้นด้วยรวมถึงประเด็นปัญหาทางสังคมที่มันร่วมสมัย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือ
ค่ะ
ถึงแม้การพากลับไปในเรื่องของเชิงประวัติศาสตร์แต่มันก็เป็น ชวนให้เราได้ตั้งคำถามได้อย่างสนุกด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราถามก่อนว่าอย่างก่อนที่จะไปถึงการทำบรรณาธิการ2เล่มนี้เนาะว่าภาพรวมของซีไรต์
ค่ะ
2567 เนี่ยในมุมของคุณกว่าชื่นคุณเห็นปรากฏการณ์อะไรที่คุณแบบเอ้ยคุณว้าวกับมันคุณชอบ
เรารู้สึกว่ามันมีความทันสมัยขึ้นนะคะ คือจริงๆซีไรต์เนี่ยถูกมองว่ายากไม่อยากอ่าน อยู่ตลอดเด็กๆจะรู้สึกยากอะไรเงี้ยทั้งนั้นที่มันก็ไม่ได้ยากนะบางเรื่องก็ง่ายๆอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันมีตราขึ้นมาแล้วมันดูยากแล้วหลังๆก็ยากขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ย แต่ว่าในปีนี้มันมีความหลากหลายอยู่นะใน shortlist ทั้ง8เรื่องแล้วก็มีประเด็นใหม่ๆที่ดูว่า กล้าที่จะ คนเขียนก็กล้าที่จะเขียนคนที่เป็นกรรมการก็กล้าที่จะหยิบขึ้นมาอย่างนี้ดีกว่า แม้จริงๆอย่างแมลงอายุสั้นน่ะเราก็สองจิตสองใจคิดว่าเรากลัวว่าจะคิดว่าอาจจะไม่เข้า8เล่มเพราะเรากลัวฉากเลิฟซีน
อืม อืม
ซึ่งมันดุดันมากเรารู้สึกว่าโอ้โหมันดุดันน่ะเรากลัวว่ากรรมการอาจจะรู้สึกว่ารับไม่ได้อะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ดุดันในเชิงว่า ทำให้เกิดอารมณ์ใคร่หรืออะไรนะมันคือความดุดันที่เป็นมนุษย์น่ะ แต่ว่าโอเคซึ่งกรรมการอ่านแล้วเข้าใจรู้เขารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่บ่งบอกอะไรในเรื่องซึ่งมันใช่มันเป็นจุดสำคัญของในเรื่องเลย แล้วก็ มันทำให้เห็นว่ากรรมการก็ใจกว้างนะคะไม่ใช่ใครจะบอกว่ากรรมการซีไลท์เชยอะไรเงี้ยไม่นะกรรมการใจกว้างมากแล้วก็ มองเห็นประเด็นในวรรณกรรมแบบสำหรับเราบางทีเราอาจจะท้อแล้วก็ได้อะเอางี้ดีกว่า
ปีนี้รู้สึกว่าคำประกาศก็อ่านเข้าใจง่ายด้วยค่ะ
ใช่ทุกอย่างง่าย
อันนี้เป็นข้อสังเกตส่วนตัวนะจากที่เห็นปีผ่านๆมาเรารู้สึกว่า
ใช่ใช่
อะไรนิดนึง <laughs> ใช่
ไม่มีศัพท์ไม่มีศัพท์ไม่มีศัพท์ยาก
พออ่านของคำประกาศซีไรต์ 2567 ปีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย ใช่ใช่
เออ มันมนุษย์น่ะอะไรอย่างเงี้ยมันสัมผัสเรารู้สึกว่าเราอยากให้จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุยกับอาจารย์ธเนศนิดนึงอยู่สักนิดนึงตอนที่มีสัมมนาของสมาคมภาษาว่า เราตั้งใจจะทำหนังสือวรรณกรรมให้มันสนุก อยากได้เรื่องที่สนุก อันนี้คือความตั้งใจของเรา ในขณะเดียวกันอาจารย์ธเนศก็พูดขึ้นมาอยู่ประโยคนึงว่า ฉันก็อยากให้ซีไรต์มันอ่านสนุกนะ อะไรประมาณเนี้ยนะ โดยอันนี้สรุปอะ แต่ว่าคือก็อยากให้หนังสือที่ได้ซีไรต์มันเป็นหนังสือที่อ่านสนุกนะ คือพออาจารย์พูดคำนี้เราก็ปิ๊งขึ้นมาเลยว่าเราคิดตรงกัน เราอะคิดตรงกับอาจารย์ เพราะฉะนั้นอะเรื่องเนี้ยไม่ผิดหรอกที่จะรู้สึกว่ามันใช่ทั้งคู่อ่ะ เพราะว่าความคิดมันตรงกันว่าเราอยากได้หนังสือที่อ่านสนุกอ่ะ แต่เพิ่นกี่บาทมันไม่ใช่แค่สนุกไงคะ มันสนุกแต่ว่ามันมีประเด็นครบทุกประเด็น อย่างที่ไม่ได้ยัดเยียดเข้าไปอ่ะ มันอยู่ของมันในนั้นน่ะ อยู่เขา
อืมอันนี้เห็นด้วย
ยัดได้ละเอียดอ่ะ
เห็นด้วย
เขาใส่
ในคำว่าที่คุณกว่าชื่นใช้คำว่ามันไม่ยัดเยียดคือ
ใช่
เราก็จะได้อ่านงานบางอย่างอ่ะเราเห็นถึงความตั้งใจของตัวนักเขียนนะผู้สร้างสรรค์งานว่า
ค่ะ
ฉันอยากให้เห็นตรงเนี้ยอยากให้เห็นตรงนี้ จนเกินไปแต่นี้มันค่อนข้างจะ
ใช่
ไร้รอยต่อแล้วก็เนียนๆไปเนียนๆไป
ใช่เนี่ยแล้วจริงๆกับเป็นประเด็นที่แรงๆหลายจุด
อืม
มากแล้วใส่ไว้หมดนะแม้กระทั่งฉากตีลูกอ่ะตีลูกด้วยไม้กวาดตีเพราะความไม่รักลูกคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีแบบทุกอย่างอ่ะมันเป็นครอบครัวเป็นมิติที่ซับซ้อนในความเป็นมนุษย์นะเขาใส่หมดมันมีหมดแล้วก็
อ่า
มันครบและมันสนุกประเด็นอยู่ตรงนี้มันครบและมันสนุก เราก็เลยคิดว่าเล่มเนี้ย มันดีแหละในขณะเดียวกันเล่มอื่นๆที่เข้ารอบ8เล่มมันมีมิติของแต่ละเล่มอ่ะ
อืม
อย่างของลาดิตอ่ะเขาก็กล้าที่จะเขียนความเป็นครอบครัวแบบนี้เนาะ หรือว่าของ การฆ่าตัวตายครั้งสุดท้ายของชาลีอ่ะ ก็กล้าที่จะเล่าเรื่องในมุมแบบอย่างเงี้ยออกมา
อืม อืม
มันไม่เคย คือซีไรต์เราอาจจะรู้สึกว่ามันต้องเป็นเรื่องใหญ่ๆประเด็นใหญ่ๆอะไรเงี้ยแต่ไม่ใช่แฮะประเด็นแบบนี้ก็ได้นะประเด็นแบบนี้ก็ดีเขียนได้ดีน่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
หรือไอ้แมลงสาบในเมืองสลดก็เหมือนกันห้องเรนูก็น่าสนใจอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแบบ มีอะไรที่หลากหลายอ่ะ
ก็ถือว่าในฐานะบรรณาธิการนะแล้วก็ตัวชิ้นงานต้นฉบับทั้งสองเรื่องเนี้ยมันก็ได้รับการแต่งตัวที่ สวยแล้วแล้วก็ไป
ที่สวยแล้ว
เตะตานะคะเข้าถึง shortlist ทั้งสองเล่มด้วยนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือกี่บาทของคุณประเสริฐศักดิ์ปัทมฤทธิ์ก็ได้คว้ารางวัลซีไรต์ปี 2567 ไปเป็นที่เรียบร้อยนะนี่ก็เฝ้ารอที่จะได้เห็นกี่บาท ในบทบาทอื่นๆในแพลตฟอร์มอื่นๆนะก็รอลุ้นกันต่อไปนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องที่นำเสนอประเด็นได้ ไม่เชยค่ะแล้วก็รอบด้านมีทั้งเรื่องของ วัฒนธรรมความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในนั้นด้วยมีเรื่องที่เกี่ยวกับจะทำในเชิงของการท่องเที่ยวด้วยก็ได้นะคะในงานเขียนของเล่มนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณค่ะคุณกว่าชื่นบางคมบางได้มาสะท้อนให้เราเห็นถึงบทบาทของสำนักพิมพ์คมบางกับวรรณกรรมสร้างสรรค์ของไทยซึ่ง ตอนนี้สำนักพิมพ์เองก็มีบทบาทในหลากหลายหน้าที่ทั้งในเรื่องของการอบรมการจัดประกวดแล้วก็การสร้างสื่อองค์ความรู้รวมถึง การผลิตนะคะหนังสือออกมาสำหรับคนที่มีต้นฉบับแล้วก็อยากจะจัดพิมพ์ร่วมกับสำนักพิมพ์คมบางด้วยแล้วก็ยังอยู่ในการสรรหาเนอะที่จะจับเล่มอื่นๆมาแต่งตัวให้สวยเพื่อที่จะได้จัดพิมพ์แล้วก็นำเสนอให้กับกลุ่มคนอ่านชาวไทยนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็
ค่ะ
ถือว่าได้ เปิดเนอะให้เราได้อ่านเพิ่มมากขึ้นในส่วนของคมบางเองนะ ว่าก็ได้มีตัวเลือกอื่นๆด้วยให้กับพวกเรานะคะวันนี้ขอบคุณค่ะที่มาร่วมพูดคุยในรายการแล้วขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับบรรณาธิการซีไรต์ 2567 ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการหลบมุมอ่านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสารและความเคลื่อนไหวของ Thai PBS Podcast ได้ทาง Facebook YouTube Instagram และ X เพียง search คำว่า Thai PBS Podcast